โบ เบญจวรรณพูดถึงมือที่สามทำให้เลิกก๊อต จิรายุ ล่าสุดโบพูดแล้วปมมือที่สามทำเลิกก๊อต จิรายุ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากที่ให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของดารานักแสดงสาวคนดังโบ เบญจวรรณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าโสดมาสักพักแล้วสำหรับดาราสาวโบ เบญจวรรณ หลังยุติสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มก๊อต จิรายุ ที่คบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปีแล้วทำเอาหลายคนต่างเสียดายกับคู่นี้เป็นอย่างมาก ล่าสุดสาวโบได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกว่า สภาพจิตใจตอนนี้ก็โอเคขึ้นเป็นวันต่อวัน แล้วก็พยายามจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตนเองได้แล้ว แต่ในใจจริงๆคือเราไม่โอเค ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีร้องไห้คนเดียวบ้าง แต่เราก็ใช้ธรรมะบำบัด ยืนยันว่าเลิกครั้งนี้ไม่มีมือที่สามหรือมีใคร เพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ซึ่งหลังจากนี้คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ เพราะเขาเป็นคนดีและเขาเป็นคนที่น่ารัก และเราได้เติบโตจากการที่เราได้อยู่กับเขา เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และทำให้เรามีความพยายามอยากจะพัฒนาตนเอง ทุกวันนี้ยังเป็นห่วงและไม่ได้โกรธเคืองเขาเลย มีแต่ความหวังดีให้ทุกวันนี้สวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่ให้เขา เพราะเราอยากให้เขาได้ดี